สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์และก็ เอฟ ซี หนุ่มแสงทองฟินแลนด์นะครับ ตอนนี้เขามาอยู่หน้างานแล้วนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งว่า หน้างานการ stream live รอบที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ มันจะมีอะไรพิเศษบ้าง เอ้ยสี่ สี่หกโอ้ยตาย นะครับ โท <coughs> ษทีนะคือตอนนี้คือทางทีมอุบลสายันซาวทางไอสันนำทีมก็คือตั้งเวทีตั้งอะไร เราจะ stream live ที่วัดนะครับพี่น้องวัดวัดหินเหล็กไฟ ส่วนหน้างานจะเป็นแบบใดเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า ตอนนี้เอ่อทุกคนตั้งห่านเป็นแบบไหนตอนนี้ที่ไหนครับพี่น้องครับ ตอนนี้คือครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกมาสองมือแล้ว ตอนนี้ก็ยังรินอยู่นะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังรินรินอยู่บอลมาบอบอตกนะครับ ยังยังรินรินปล่อยๆอยู่ อ่าไปเบิ่งว่าที่งานเฮารุยงานกันหอดใสป่ะเดี๋ยวผมจะพาตามไปเบิ่งก่อนไปตามมาครับ ตอนนี้คือกำลังตั้งโครงสร้างนะครับบังเอิญอีกแล้วนะครับพ่อกับคนดังครับพี่น้องต้อมน้อยร้อยล้านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้จัดการครับ
เออ คือรอดนะครับ
ผู้จัดการผู้จัดการตัวนี้ผู้จัดการตัวนี้
การหรือกรรม
ผู้จัดการผู้จัดการผู้จัดการมันใหญ่ตัวนี้
เออคือรอแท้มือนี่คือรอแท้
มือไหนข่อยบ่รอ
โอ้ยเหี้ย
เอาที่ว่าจังไหนเนาะ
โอ้ยรอตลอดที่ดีน้องใช่
แม่นแล้วย่องย่องย่ำนี่เว้ย
ยังก็
บ่ย่ำอะไรคลิปบ่ย่องเสียงบ่เสียงว่าบ่รอเตี้ยซั่น
บ่ลารอตลอดลาถึงแล้วเออ
เนี่ยเออก็จะว่าซั่นแม่ล่ะบ่ถ่ายคลิปก็สิว่าบ่ย่องบ่รอเว้ย
บ่ลารอรอรอ
แสดงว่ารอคู่มือนั่นแหละ
โอเคแก้ว
ว่านก็รอเบิดมือบ้านนี่
รอยัง
เสา เฮ็ดหลังบ้านนะรอเสาบ้านนี่
เป็นไงนะครับบ่าวต้อมเตรียมงานด้วยนี่
ครับผมก็ราบรื่นนี่หรอกเพราะว่า
ครับลื่นเนาะ
กำลังมันแจ้งออกแล้ว
อืมคือว่ามี
ครับมันก็ดีอยู่ มันมีพื้นปูนอีก
สิ่งสามาหมุนพร้อม
ครับมันดีอยู่
เป็นงานวัดไงเลยตัวนี้
นะครับ
โอ
เสมือน้เสมือนจริงเลย
เสมียนจริงนะครับ
ว่านไปบ้านสวนแล้วมันมันมันโล่งโพด
ลงบ่ได้บ่
มันไหนมันโล่งโพดเพราะมันเสียวอันตัวนี้
อ๋อคือคือให้มีวัดพร้อม
ให้ให้มันให้มันมีต้นไม้มีหยังบังมีหยังมัน
เออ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 เหมือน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 ลานวัดสมัยก่อนใช่ไหม
ครับ ให้มัน
คือเขาต้องการธีมนั่น
บ่เป็นจังซั่นให้ให้มันมันพายุพายุมาอย่ามันล่มนะเราว่า
โอ้
เราเคยเจอเจอ
ทำมันโล่งมันบ่
ให้ตรงโล่งๆไอ้ให้ไม่มีบังบังบางอย่างแน่
อืมนะครับ
ก็ให้มันพื้นพื้นแข็งๆสิให้มัน
ที่แรกที่แรกมึงว่านี่คือจริงๆแล้วเขาสิไปเฮ็ดอยู่บ้านบ้านสวนนี่ลุยบ้านบ้าวต้อมนี่แหละเนาะ
แม่น ไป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 แล้วบ้านมันก็ล้างมาหมดเลย
ก็เลยเอาเอาเอาวัดดีกว่าสิเป็นบ่
ผมก็เลยเสนอบอดว่าบอดเอาวัดหน้าว่ามันตกพื้นดีว่า
อืม แม่นแล้วร้านร้านปูนพร้อมเนาะสบายเลย
เนี่ย ก็เลยโทรหาพยาบาลโทรหาไปกันว่าไปคุยกับผู้นำผู้นำผู้หยังเด้อว่าว่า
ลูกบ้าน อืมเพิ่นโอเคบ่
จะลงวัด เพราะว่าเฮาเฮ็ดเงินมาเฮาให้ค่า
ก็ให้ส่วนหนึ่งเขาให้วัดอยู่แล้ว
เมม ให้เมมหยังอยู่แล้วนะเฮาหาเงินใส่อยู่วัดอยู่แล้ว
อืม อืม
เขาจะเอาบ่มีบ่มีปัญหาหรอกเขาเจ้าเข้าใจอยู่
ยกมือให้เบิดเนาะโอเคผ่านเถอะนะ อืมตอนนี้กำลังคุรีคุจองพี่น้องกำลังจะติดตั้ง ระบบแสงสีเสียงครับพี่น้อง มือนี้ห่านบ่สูงครับ แต่ว่าเลิกแห้ง ประมาณสิบกว่าเมตรเห็นจะได้ แม่นบ่บ่าวต้อม
ครับ
ไปที่เลิกแห้ง
สิบแปดสั้นบ่
เมียน
ไอ้ก็มาลำมู
ไงบ่ไงสันเราเอารถมาสามคันเหมือนเราแก่มาจากบุญพุ่นนะ สามคันใหญ่เลยพี่น้องมันคันหน่อยๆเลยสามรถใหญ่คันใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย นะครับ ส่วนทางนี้ก็ซิงซ่ามาหมุนนี่ ลานวัดนะครับพี่น้องลานวัดลานวัดอีดีอีรอเลยพี่น้องสาวน้อยตุกน้ำ เอ่อ ล่างหาโจกสิบบ่คนว่า หรืออย่างประมาณนี้นะครับพี่น้องนี่แหละอยู่ในลานวัดนะครับตอนนี้ นี่สวยงามตะการตานะครับพี่น้อง อืมนะครับส่วนทางนี้ก็จะเป็นเวที นี่ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นเวที นะครับ อ้าวผู้บ่าวมารอหยังผู้บ่าวสองคนนั่นผู้บ่าวนั่นมารอหยังนั่น โอ้ยบ่าวพรกับบ่าวตอด <laughs> โอ้ยขี่รถมากไหม ผู้บ่าวเพิ่นมารอหาผู้เบิ้งผู้สาวเนี่ยเนาะ ผู้บ่าวซ้ำน้อย
ตี
ว่าหยังขนาด
เอาข้าวสารตัวอีพอสีเขาให้
เอาตีโอ้ยบ่าวตอดกับไอ้บ่าวพรนี่ซาเล้งคนเดียว
สังเกตจากสิ่งบ่สิ่งหยุ่มแน่นติ๊กเลย
<laughs> จะขี่พาเราขี่จวดหลาย
เข็มน้ำมันบ่เคย
มันมันเต็มทางด้วยเต็มจนล้นจนกลับขึ้น เออ เต็มจนล้นจนกลับขึ้นนะ
ไม่ต่อยว่าผู้มันดับบอกไหนกับผู้นั้นเติมมาสั่น
นั่นดีบ่
บาทนี่ช่วย
สุดยอดบ่ปะนี่ เออ
แต่น่านี่บ่สาวน้อยตกน้ำอ่ะ
แม่ได้สาวน้อยตกน้ำไปแม่ไปเบิ่งบรรยากาศดู
ได้ลองมึงคอมแม่หนึ่งไป
ฮะ
ลุงไปก่อนได้ลองยัง
เอาสั้นบ่จัดไปคอยนางก่อนเด้อ สามลูกบ่ตกเจ้าเปลี่ยนขึ้นขึ้นผมเด้
ตกตัวลูกแรก
เออ
ท่านไหนก็หา
โอ้ยเนาะ นี่บรรยากาศครับ
ไปไปไปเปลี่ยนเลย
ฮะ
ไปไปเปลี่ยน
นุ่มแล้วเป็นคนแรกเลย
บ่ได้ไปบ่ไปสิสร้างสิสร้างให้ ตอนนั้นตรงนั้น
โอ้ย นี่ปัญหาได้แล้วปัญหาได้แล้ว <laughs> เอานี่ละพี่น้องบรรยากาศเดี๋ยวร่วมเนาะ พามาดูเช้านี้ อาจารย์สันครับ ลงเคียงมาเมื่อนี่ ลงเคียงวะ แต่ผมว่าอยากอยากลงอยู่ไอ้แบบซ้ำเพื่อนมาอยู่นะเพราะได้ฟังเนี่ยนะ เพราะได้ฟังนิดนึงนะ บ่ <laughs> แล้วแต่อาจารย์สันว่านะครับ สองมือสองสามมือไอ้สันนั่น นี่ไอ้สันสองสามมือตากแดดหูซึกว่าไอ้สันเปลี่ยนสีเลยเนาะ <laughs> โอ้ห้ามเสียงดังกันไว้โอ้ยเบิดซิดเลยสันนะเบิดซิดเลยเบิดซิดเลย เออเบิดซิดเลย เบิดซิดเลยประเทศนี้ห้ามเสียงดังพะนะ ตายห่าแล้ว พี่น้องครับนี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับพี่น้องจังรอเบิ่งอีกว่า เอ่อ เมื่อแรกอาจจะเป็นสอบใหญ่ก็อาจจะมีไลฟ์สดอีก นะครับเดี๋ยวซึ่งมีอะไรบ่ไรเดี๋ยวถ้าเบิ่งในกลุ่มที่ว่าบอสแล้วสิแจ้งให้พี่น้องเบิ่งว่า จะ stream live ทางช่องไหน จากโมงจากงามเดี๋ยวบอสแล้วตื่นขึ้นแล้วก็สิ ไลฟ์สดอีกพี่น้องค่อยติดตามในทางเพจบอสทั้งสองนะครับว่าเพิ่นสิ มีรายงานความคืบหน้าของเอ่อเขาเรียกว่า ความคืบหน้าว่าจะไลฟ์สดยังไงวันนี้ หรือจะซ้อมใหญ่แบบไหน ซ้อมได้บอฝนฟ้าอำนวยบอเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ว่ามีอย่างหลายนะครับพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี่สักก่อนอัปเดตความคืบหน้านะครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ใช้ไปสักก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ